สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้หรือบ่ตรงก็ได้นะคะ ฟังเอาม่วน ฟังเอาความบันเทิงดีที่สุด อย่าอินหลายนะคะ แนวเดียวและแนวเดียว ถ้าอยากให้ตรงเป็นโชคชะตาของคุณ ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เฮามีโปรซื้อของแถมดูดวงนะคะ หรือโปรดูดวงอย่างเดียวเราเริ่มที่ 59 บาทนะคะ ผู้ใดสนใจแบบใดก็ทักมาถามข้อมูลเอาแล้วกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วจัดไปเลยค่ะทุกคนนะ อยากได้แบบใดกดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมนะจ๊ะ แล้วก็สิได้พ้อช่องทางติดต่อ ผู้ใดนะคะที่ติดตามเป็นคนใหม่ขอบพระคุณหลายๆกับการติดตามเนาะ แม่หมออาจจะป่วงในเล็กน้อยนะคะ ถ้ามักสไตล์การอ่านไพ่แม่หมอ อย่าลืมเคาะกระดิ่งกิ้งกริ้งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านเด้อค่ะเด้อนะคะ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยนะจ๊ะ มื้อนี้นะคะ เวลานี้เฮาสิให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อ เขาเพิ่งเข้าใจว่าตกหลุมรักคุณในวันที่คุณ move on แล้วว่าซั่นนะจ๊ะ ว้าว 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 นะคะ มาเบิ่งพลังงานของคนที่ของคุณก่อน ส่วนคู่กรณีของคุณค่อยว่ากันทีหลังนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ แสดงว่าต้องมีอะไรในกอไผ่นะจ๊ะ บ่ซั่นคุณสิบ่มีความรู้สึกจะอยู่ตรงนี้นะคะ หรือนะคะ คุณจะต้อง move on นะคะ อยู่บ่ได้ประมาณนั้นเนาะนะคะ แม่หมอเว้าสับกันลิ้นพันกันก็ขอประทานอภัยเด้อนะจ๊ะ มา ขอต่อจ้านะคะ เป็นเองจ้ะ <laughs> ไพ่ใบแรกขึ้นมา ว้าวนะ Eight of Pentacles ธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร คุณดวงคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ ก้อนขนาดใดบ่รู้นะคะ ขึ้นอยู่ที่ฐานบุญของแต่ละท่านนะคะ หรือบางท่านนะทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเทรด แลกเงินตรา หรือนะคะ เกี่ยวกับเงินก็ถูกหวย โชคลาภ ขายหวย ขายหยังได้เงินก้อน ชอบเสี่ยงก็ได้นะ ได้หมดนะคะ มา อยากรู้นะคะ แน่นอนคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง ดวงกำลังขึ้น เงินก้อนโตกำลังสิไหลมาเทมา จับหยังก็สิเป็นเงินเป็นทองนะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ ดวงกำลังดีว่าซั่นนะ มาต่อค่ะ ว้าว Six of Pentacles คุณเป็นคนใจบุญนะ ชอบช่วยเหลือคน เป็นคนใจบุญสุนทาน ซอยเหลือคนเท่าที่คุณช่วยได้ ป๋า เป็นอันใจป๋าน่ะ ใจป๋า ชอบเปย์ ชอบดูแล ถ้าผู้ใดได้คุณเป็นคู่นะ คุณชอบเปย์คู่อะนะ เราบ่ต้องร้องขอ คุณให้เอง คุณซอยเหลือเอง ประมาณนั้นนะ บ่ต้องอ้อนวอน บ่ต้องร้องขอนะคะ ประมาณนั้น คุณเป็นคนใจบุญใจดีอะ ช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่คุณทำได้นะคะ แน่นอน คุณใจดี คุณก็อยากจะช่วยเหลือคนรักคุณนะคะ ถ้าคุณมีนะ ทั้งชายและหญิงได้หมด มาต่อค่ะ ว้าว The Magician คุณเป็นคนฉลาดนะ เป็นคนซิกเซนส์แรง เก่ง ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง ได้ทุกสายงาน เรียนอีกวิชา เรียนแขนงหนึ่งไปเฮ็ดงานอีกแขนงหนึ่ง บ่มีปัญหา บ่มีปัญหาสำหรับคุณ ก็คุณเป็นคนเก่ง งานสายใดแขนงใด ถ้าคุณสิเฮ็ด คุณเฮ็ดได้หมด เด่นสายใช้คำพูดนะคะ ประมาณนั้น เอาเป็นง่ายๆว่าคุณอยากเรียนแขนงใด อยากเฮ็ดแขนงใด คุณได้หมดจ้ะ เก่งอะ ต้องบอกว่าคนเก่งนะคะ คนเก่งตกม้าตายแนวเดียวค่ะ เรื่องความฮัก บ่ว่าสิไผน่ะ ตกม้าตายเรื่องเดียวค่ะ เรื่องความรัก ความรักสองเราบ่ค่อยดี มักสิเป็นจั่งซั้นนะคะ มาขอดูพลังงานของคุณหน่อย เป็นจั่งใดต่ออีก ว่าซั่น ขอดูไพ่ใบต่อไปเนี่ย ไพ่ใบต่อไป คุณเพิ่งเดินออกจากความรักที่ไม่เติมเต็ม คุณเพิ่งเดินออกจากความรักที่ไม่ตอบโจทย์ คุณเพิ่งเดินออกจากความรักที่ไม่ดีอะ ไม่ดีต่อใจหรือรักอยู่ แต่ก็ต้องออกเพราะว่าเหตุผล 1 2 3 นะคะ จบจากความรักเพราะด้วยเหตุผลบังคับ ทั้งๆที่ยังรักอยู่ ทั้งๆที่ยังอยากอยู่ แต่อยู่บ่ได้ เขาอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกไม่คู่ควร เขาอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้เพื่อหยัง หรือเขาไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยดูแล ไม่เคยเปย์ ไม่เคยแคร์ อาจจะติดนิสัยที่คุณซ่อยเหลือเขาตลอด หรือคุณให้เขาตลอดจนเขาเกิดการเคยชินก็ได้ ได้หมดนะคะ บ่ธรรมดานะคะ พลังงานของคุณน่ะเดินออกจากจุดที่ไม่ดีอะ รักที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นกับความสุข เริ่มต้นกับเงินงานของคุณก็ได้ อันนี้คืออะไร ว้าว เห็นไหม Six of Wands คุณแพลนเรื่องความมั่นคงของตัวเองเลยค่ะ คุณบ่ได้ไปโฟกัส คุณไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องชีวิตผู้ใดแล้ว ตอนนี้คุณก้าวออกจากชีวิตของเขา คุณก็ไปโฟกัสเรื่องความมั่นคง คุณไปโฟกัสเงินงาน คุณไปโฟกัสสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองนะคะ บ่ได้สนใจความฮักอีกต่อไป หลังจากเดินออกจากชีวิตเขามา คุณไปโฟกัสเรื่องความมั่นคง โฟกัสชีวิตคุณ โฟกัสความมั่นคง ความรวย ความมั่งมี ความที่คุณอยากเป็น อยากมี อยากได้ คุณจะได้มันนะจ๊ะ ว้าว พลังงานของคุณดีอะ คุณเพิ่งเดินออกจากสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ประมาณนั้นนะจ๊ะ มาขอดูไพ่ใบสุดท้ายหน่อย ของคุณ ว้าว พลังงานของคุณเป็นไพ่ The Sun นะคะ The Sun บ่งบอกดวงของคุณต่อจากนี้ไป คุณก้าวออกจากชีวิตเขามาได้ ชีวิตคุณดีดี ชีวิตของคุณเหมือน chapter ใหม่ เกิดใหม่นะ ชีวิตของคุณมีพลังบวก คุณอาจจะถามตัวเองได้ก็ได้ว่า น่าสิออกจากชีวิตเขามาโดนแล้ว ประมาณนั้นนะจ๊ะ อยู่หยังน้อ ประมาณนั้น เพราะหลังจากคุณออกจากชีวิตเขามาได้นะ ชีวิตคุณดีดีนะ หลังจากคุณเดินออกจากชีวิตเขา ความมั่นคงคุณมีเลยนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะอยากอยู่โสดนะคะ บ่ได้สนใจความสุข การมีคู่หรือมีใครเข้ามาตอบโจทย์ประมาณนั้น เพราะว่าดวงของคุณยิ่งอยู่โสดยิ่งดี ดวงของคุณยิ่งอยู่โสด ความมั่งมีการเงินไหลมาเทมาค่ะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ เพราะไพ่ The Sun ขึ้นแล้ว การันตีนะ อยู่โสดแล้วรวย อยู่โสดแล้วดี อยู่โสดแล้วมั่งมี มีแต่คนเข้าหานะจ๊ะ ประมาณนั้น หรือจับหยังก็ได้หมดนะคะ ขึ้นอยู่ที่คุณจะทำอะ แต่คุณจะไม่สมหวังเรื่องเดียวคือเรื่องความรัก แต่ สิ่งที่คุณจะหวังได้คือเรื่องความมั่นคงประมาณนั้นนะจ๊ะว้าวนะบัดนี้มาดูพลังงานของคนที่ทิ้งเทคุณหน่อย หรือเขาไม่ใส่ใจหรือก็ทำให้คุณหันหลังให้อะค่ะนะคุณเป็นคนที่ ต้องบอกว่าคุณสมบัติ perfect อยู่นะ ได้ครบหมดหาเงินก็เก่งใจบุญได้ใครได้คุณเป็นคู่เป็นคนที่ดูแลคู่ได้ด้วยดีด้วย แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงไม่ใส่ใจนะจ๊ะแสดงว่าต้องมีเมียหรือไม่มีเมียก็รักสนุกไม่ผูกพันก็ได้นะ มาดูขอดูพลังงานคนที่เสียใจ และเพิ่งมารู้ในวันที่คุณ move on ไปแล้วอะประมาณนั้นมาดูเขาเซปี Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนเขารักคุณนะ รักแบบใดคือ <laughs> รักแบบใดเนาะคือว่าใส่ใจนะจ๊ะไพ่ขึ้นหนึ่งถ้วยนะคะ ความรักครั้งนี้เขาให้คุณด้วยใจ แต่คุณให้ความมั่นคงคุณมีความมั่นคงเขาให้คุณด้วยใจนะคะ คุณหนึ่งขึ้นหนึ่งถ้วยขึ้นหนึ่งคุณก็ขึ้นหนึ่งตำหนึ่งเหมือนกันเลขหนึ่งเป็น Eight of Pentacles แต่เขาเป็น Eight of Cups นะคะ จริง ๆ แล้วเขารักคุณด้วยใจนะคุณแต่คุณนะรักเขาว่าพร้อมจะเปย์พร้อมดูแลต่างกันนะเขารักคุณด้วยใจแต่อาจจะฐานะไหมมาดูต่อนะคะเขาอยากรักคุณมะเขารักคุณนะคะ แต่เพราะอะไรไม่รู้ล่ะค่ะ มาดูต่อนะจ๊ะอยากรู้ โอ้ วิไพ่บ่งบอกตอนนี้เขาโลเล อยู่ในช่วงตัดสินใจ อยู่ในช่วงนิ่ง อยู่ในช่วงเงียบ อยู่ในช่วงที่เลือกคนสองคนในเวลาเดียวกันก็ได้นะคะ หรือเขาต้องตัดสินใจว่าจะเลือกใครดีก็ได้นะ ใจก็อยากเลือกคุณแต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งทำให้อยากต้องเลือกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ได้หมดนะคะ มาเบิ่งต่อเกิดจากไหนขึ้น Two of Swords ตอนนี้อยู่ในช่วงนิ่ง อยู่ในช่วงเบาๆกัน อยู่ในช่วงที่ no contact เพราะคุณหันหลังให้นะจ๊ะ เป็นยังไงต่ออยากรู้ มาดูแซ Queen of Cup กรกฎพิจิกมีนเขาเป็นคนที่ดูดีนะ เป็นคนที่สวย คุณสองคนมี energy หยินกับหยางอะนะ คุณสองคนนี่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็คู่ของคุณเป็นผู้หญิง มี energy ดึงดูดกันอะหยินและหยางประมาณนั้นนะจ๊ะ ว้าว เขาก็สวยหล่อเลือกได้ คุณก็เก่งฉลาด คุณเก่งทั้งเก่งทั้งฉลาดรู้ทันเขาก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ คุณก็เลยเดินออกจากความสัมพันธ์ ก็เพราะทั้งเก่งทั้งฉลาดรู้ทันเขาไหมเขาคุณก็เลยจำใจต้องเดินออกจากความสัมพันธ์ ต้องมีอะไรในกอไผ่แน่เลยว่าสั้นนะคะมาขอดูต่ออีกว่าสั้น โอ้เขายังรักเขายังหวงแหนความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะ ทั้งที่คุณเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์ แต่เขายังหวงแหนเขายังอยากให้คุณอยู่ เขายังอยากมีคุณยังกอดยังเก็บไว้อยู่ แต่เกิดอะไรกับบรู้ขึ้นกันละเกิดอย่างขึ้น Four Pentacles เขาเป็นคนที่ใช้เงินเป็นนะ แต่นะคะเขามีความรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์หรือเหนื่อยหน่ายกับงานหรือเหนื่อยหน่ายกับภาระที่เขาเป็นก็ได้นะคะ ได้หมด Ten of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูภาระเขาหลาย โอ้โอเขาเป็นคนที่เจ้าชู้ เป็นคนที่ทำอะไรลับหลัง เป็นคนที่มีทำคบซ้อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเจ็ดดาบคือการทำอะไรลับหลังเจ็ดดาบคือ เป็นคนที่กระล่อนปิ้นป้อนโกหกอะโกหกหลอกลวงว่าโสดแล้วมีคู่ก็ได้ หรือเป็นคนเจ้าชู้แล้วบอกว่าโสดจริงใจไม่มีใครเลือกคุณชัดเจนกับคุณมีคุณคนเดียวได้หมดนะจ๊ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อคุณจับได้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่จริงใจ คุณ move on คุณหันหลังให้เลย แต่เขาเสียดายไง แต่คุณจับได้คุณฉลาดกว่า เพราะคุณมีไพ่ energy จริงๆไพ่ Seven of Swords เนี่ยฉลาด แต่ก็ยังด้อยกว่า The Magician ถ้าเทียบกันแล้ว The Magician เหนือกว่า The Magician เป็นไพ่ของ Major Arcana ส่วน Seven of Swords เป็นไพ่น้องๆ รองลงมาหลาย step เลย เพราะฉะนั้นคุณเหนือกว่า คุณมีศักยภาพมากกว่า ดูดีไพ่ของคุณแล้วไพ่ใบสุดท้ายคุณเป็นไพ่ The Sun อ่ะ คุณพร้อมรับกับทุกสถานการณ์ คนไหนดีคุณก็เปิดรับ แต่คนไหนไม่ดีคุณก็พร้อมไม่เอาเข้ามาในชีวิตนะคะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ คุณน่าจะจับได้ตรงนี้นะคะ มาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ เรามาดูกันนะ อยากรู้เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ แน่นอนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจคือรักซ้อน หรือมีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาอาจจะเดินทางบ่อยไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับที่บ่ค่อยได้คนถิ่นแดนไกลก็ได้คนต่างชาติก็ได้ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เดินไม่เฮ็ดหยังมาขอโอกาสบ่แต่เขาจะต้องติดต่อมาหาคุณก่อน ต้องติดต่อทาง contact ออนไลน์ก่อนว่า จะมาเจอคุณนู่นนี่นั่นนะคะ คุณอยากเจอกะบอกไปบ่อยากเจอกะบ่ต้องเว้านำประมาณนั้นแค่นั้นละบอกเขาไปเลยนะคะ ว่าจบไปแล้วนะคะ เห็นไหม คุณไม่อยากเสียเวลากับความรักที่ต้องมานั่งสับสนเวินเวอร์นะคะ เครียดวิตกกังวลนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่อยากอยู่อะไรในการคลุมเครือ ไม่อยากอยู่กับอะไรที่ทำให้คุณเสียเวลาเสียคุณภาพ energy ที่บ่ดีอ่ะ คุณไม่อยู่ด้วยเลย คุณเป็นคนที่เคลียร์ energy มากนะ รู้ทันคนแล้วก็บ่ยอมอยู่ใน energy ที่ทำให้คุณเป็นคนที่ดูเหมือนโง่ได้หมดนะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณรู้ทันคนแต่จะพูดไม่พูดก็แค่นั้น ถ้าไม่ใช่ก็เดินออกแค่นั้นละบ่มีหยังหลายนะ คุณฉลาดเนาะนะ เห็นไหมชัดเจนแล้วจบตัดจบค่ะไม่เสียเวลา เป็นคนรักษาคำเว้าคำไหนคำนั้นพร้อม รักก็รักสุดขั้วจบก็จบตัดจบเลยนะ ไม่มีกึ่งกลาง รักษาคำเว้าคำใดคำนั้นนะจ๊ะว้าว พลังงานที่สุดยอดเลยนะ ต่อค่ะ ส่วนเขาก็เป็น King of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เป็นคนที่บ้างานอยู่นะ บ้างาน รักตัวเองมีอีโก้นะคะ แต่ก็อีโก้ต่างกันนะ อันนี้ไม่มีคำว่าสุดโต่ง อันนี้ยังอะลุ่มอล่วยได้นะคะ แต่คุณจบก็คือจบนะคะ แต่เขายังมีความว่ากรุ้มกริ่มยังยิ้มยังยืดหยุ่นได้นะคะ มาต่อค่ะ อยากรู้ใบสุดท้าย Energy อยากเริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะ แต่คุณจะให้โอกาสไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะการที่เขาอยากได้โอกาส อยากเริ่มต้นใหม่ อยากขอโอกาส อยากส่งข่าวสาร อยาก contact อยากให้คุณให้โอกาสนะคะ เพราะว่ามารักคุณในวันที่คุณ move on แล้วอะมารักคุณในวันที่คุณบ่ได้แลนตาม มารักคุณในวันที่คุณไม่ให้ค่าแล้วมารักคุณในวันที่คุณมีความรู้สึกคุณ move on ได้ประมาณนั้นนะจ๊ะมาแล้วเรามาดูกันนะจะจบยังไงนะคะ จะจบจังใดนะคะฉันจะเดินทางมาขอโอกาสคุณค่ะนะคะ เขาที่เดินทางมาขอโอกาสคุณ จะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามฟากฝั่งข้ามภูเขาลำเนาไพรอยู่คนละประเทศอยู่คนละที่ อยู่คนละแห่งหนตำบลใดนะคะกะยาค่ะ จะมาขอโอกาสจะเดินทางมาพูดมาคุยมาหาคุณหน้าบ้านกระไดเด้อนะจ๊ะว้าว รอดูข่าวดีได้เลยนะต่อค่ะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าอย่ามาเลย ฉันบ่เอา ฉันบ่อยากได้ฉันหันหลังให้เขาอยากมา แต่คุณหันหลังให้ คุณบ่เว้านำคุณบ่เสียเวลา คุณบ่อยากได้ แต่เขาอยากได้ <laughs> มาต่อค่ะ อยากรู้นะคะ ว้าว ตอนนี้เขาเลยเฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่สนใจ อีกฝ่ายหนึ่งแบบบ่อยากได้อะสิ take action เฮ็ดหยังก็บ่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ทำได้อย่างเดียวคือ หาวิธีแบบแยบยลกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อ คุณจะได้บ่ปฏิเสธนะ โดยเจ้าของก็บ่เสียหน้าพร้อมนะกำลังคิดกำลังหาวิธีกำลังเฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อให้คุณคิดหาวิธี ให้คุณกลับมากับเขากลับมาได้contact กันอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะจ๊ะว้าวบ่ธรรมดาเด้นี่ วางแผนแบบแยบยลนะจ๊ะโอ้กำลังวางแผนไว้ตัวเอง แล้วก็มั่นใจด้วยว่าเสน่ห์ตัวเองคักนะคะ จะทำให้คุณกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเป็นยังไงต่อ King of Cup กรกฎพิจิกมีนเขาเป็นคนที่มีความพร้อม เขาเลยเชื่อในศักยภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็พร้อมการเดินทางมา ต้องมีตังค์มาให้คุณ ต้องมีความพร้อม ต้องมีความมั่นคงมาด้วยบ่มาโตเปล่าค่ะ ถ้ามาโตเปล่าว่ามีทางค่ะ ตอนนี้คุณไม่เชื่อคำพูดคุณเชื่อการกระทำเท่านั้นวาสันนะคะ King of Pentacles ธาตุดินพฤก Knight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรขอประทานอภัยนะ และท้ายที่สุดจะจบลงอย่างไรมาดูเซในเมื่อเขาจะต้องเอาเงินตรามาอ่อยแล้วนะจ๊ะ ว้าว คุณบอกว่านะฉันนั่งรอ ฉันรออยู่นะจ๊ะ ฉันรออยู่นะจ๊ะ มาโหลดมาบานจากหลังรถจากคันนะคะ เห็นไหมมีการกลับมา รอดูสถานการณ์ว่าเขาจะ take action อย่างไร คุณรอดูอยู่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง แต่ถ้าให้คุณเป็นตัวสำรองแม่หมอบอกเลยคุณไม่เอา คุณอาจจะทะเลาะกันบ่อยครั้งไปไปกลับกลับหลายรอบแล้ว ไม่ใช่ครั้งเดียว อาจจะ2-3ครั้งไปแล้ว หรือหลายรอบจนเบื่อแล้วนะจ๊ะ คุณก็เลยนิ่งใส่ คุณก็เลย move on ก็ได้คุณเบื่อกับสภาวะนี้นะคะ มาต่อค่ะ ว้าว Knight of Pentacles นะคะ แน่นอนคนหนึ่งคิดว่าตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยใช้เงินซื้อก็อะไรก็ได้ได้หมดนะคะ แต่คุณสองคนรักกันนะ แม่หมอเชื่อว่าคุณสองคนรักกัน คนมี power ต่อคนมี power มาเจอกันเห็นไหม ก็รักกันน่ะ รักกันแต่เกิดการเหตุผลใดๆ เหตุผลมีบุคคลที่สาม เหตุผลที่มีคนอื่นเข้ามาซ้อน มีคนอื่น ซ้อน 1 2 3ก็ว่ากันไปนะคะ รักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนแน่นอน อ่านเห็นไหมขึ้นมา ไม่ต้องเว้าหลายค่ะ แน่นอนครั้งนี้จบ เป็นเพราะรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนนะแล้วมาดูกันซิจะจบจังใดขออีกแค่3ใบ สิจบจังใดอยากรู้ ไพ่ใบนี้อยากได้โอกาส นะอยากได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งแม่หมอคิดว่าคุณน่าจะเบื่อกับการที่ ไปกลับกลับกลับไปไปกลับกลับหลายรอบแล้ว คุณไปนั่งอยู่บนบัลลังก์ทรัพย์สินเงินทองละ แต่คุณสองคนดวงเป็นคู่กันน่ะ เก่งด้วยกันทั้งคู่มีศักยภาพด้วยกันทั้งคู่แล้วจะจบยังไงอ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะแค่ใบเดียวพอ โอ้หาทางออกบ่ได้นอนบ่หลับกระสับกระส่าย ต่างคนต่างบ่ยอมกันค่ะ ใครสิยอมล่ะคะรักสามเศร้า โอ้ยรับบ่ได้คือกันเด้อไผก็ได้นะจ๊ะแม่หมอเชื่อว่าทุกคนรับบ่ได้ถ้าเป็นรักสามเศร้านะรักซ้อนนะคะไม่เอาศักยภาพหาเงินเก่งขนาดนี้มีหรือไม่มีก็ได้ไม่ได้ซีเรียสนะคะท้ายที่สุดจะจบอย่างไรมาดูซิอีกหนึ่งใบแล้วก็พอ อยากได้โอกาส อยากได้โอกาสแต่ใต้สำรับ คุณไม่เอา เพราะคุณรับไม่ได้กับคำว่าไม่ซื่อสัตย์นะคะคุณรับไม่ได้กับคำไม่ซื่อสัตย์ คุณพร้อมตัดจบคุณไม่เอาเขาสิเอาให้อยู่ผู้เดียวไปนะคะแล้วแม่หมอเชื่อว่าเพราะเขาเป็นคนดึงความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ มีสองกรณีนะไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา สองกรณีถ้ากรณีที่เขาตัดตัวเลือกออกทั้งหมด แล้วต้องมาชัดเจนกับคุณขอคุณแต่งงานเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้ไปต่อแต่ถ้ายังรักสนุกแบบไม่ผูกพันรักสนุกมีชั้นหลายๆคนในเวลาเดียวกัน ไม่มีโอกาสได้ไปต่อแน่นอนแต่ถ้ากรณีที่เขาตัดจบคนอื่นแล้วเหลือคุณคนเดียวแล้วขอคุณแต่งงาน มีโอกาสได้ไปต่อมีสองกรณีนะไม่รู้ว่าจะตรงของผู้ใดแน่แต่ถ้ายังเห็นคุณเป็นตัวสำรองยังชอบสนุกแบบไม่ผูกพันจบ คุณตัดจบแบบไม่มีเหลือเยื่อใยแต่ถ้ากรณีที่ตัดจบคนอื่นแล้วเลือกคุณคนเดียวคอยว่าคุณยังได้ไปต่อคุณจะได้แต่งงานกันนะจ๊ะว้าวมาพร้อมความมั่นคงเลยว่าสั้นนะคะแม่หมอก็บ่รู้ดอกว่า ตรงผู้ใดแน่หรือบ่ตรงนะคะ แต่ไพ่บ่งบอกว่าคุณไม่อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ถ้าจะให้อยู่นะคะ ให้เป็นตัวสำรอง ถ้าไม่ได้เป็นตัวจริง ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้แต่งงานบ่เอาค่ะนะ ไม่อยู่ในเกมใครแน่นอน หาเงินเก่งฉลาดขนาดนี้ จะอยู่เพื่ออะไรคะตัวเองก็ได้ไพ่เดอะซันนะคะ จะไปเป็นเกมของผู้ใดเว้ยบ่ธรรมดานะคะพอนตื่นค่ะตื่นค่ะตื่นนะคะ อย่าอยู่ในจุดที่มันไม่ใช่ของตัวเองนะคะ ตัวเองมี power เวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะคะ อย่าอยู่จุดที่ไม่ใช่ของตัวเอง move on ก้าวไปต่ออนาคตที่คุณคิดว่า เป็นของคุณถ้าไม่ใช่ แต่ถ้าใช่นะคะ ก็ทนอยู่ <laughs> ทนอยู่ หรือนะคะ ถ้าใช่คุณจะได้แต่งงานมาพร้อมบ้านพร้อมหลักทรัพย์ พร้อมความมั่นคงไงคะเลือกคุณผู้เดียว แต่ถ้าว่าใส่กับ move on ค่ะตื่นแค่นั้นค่ะนะคะ เอาเป็นว่าจบแบบ happy ending นะคะ คุณเลือกเอาเลยนะคะ คุณสีเลือกแบบไหนแบบหนึ่งแบบสองได้หมดจ้ะนะคะ แต่ถ้าหากคุณจะเลือกแบบใดก็ทักมาบอกแม่หมอแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่าเลือกเอาตามสบายสไตล์คุณเลยจ้ะนะ และอย่าอินหลายวงเล็บนะคะ นี่คือความบันเทิงนะจ๊ะ เอาเป็นว่าผู้ใดอยากให้ตรงเป็นโชคชะตาของเจ้าของ แนวเดี่ยว ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนโตนะจ๊ะอย่าอินหลายนะคะ แค่นั้นเองนะคะ แม่หมอก็ อยากเห็นให้ทุกคนมีอรรถรสนะคะ แต่ถ้าอยากติดต่อแม่หมอกดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะมีช่องทางติดต่อแม่หมอกดเข้าไป บ่ว่าเหตุผลใดๆนะคะ ที่คุณ อยากรู้หรือว่าอยากดูดวงหรืออีหยังกระทักเข้ามาแล้วกันถามเอาเนาะนะคะ แม่หมอก็อาจตอบซาแน่ยังแน่ก็อย่าว่ากันนะจ๊ะแต่ถ้าอยากให้เร็วสุดนะคะแท็กหาแม่หมอผ่านไลน์ได้เลยค่ะ จะไวสุดทุกช่องทาง ช่องทางอื่นอาจจะช้านะ แต่ไลน์จะเด้งไวมากนะคะทักมาทางไลน์แล้วกันนะ แม่หมอให้ช่องทางติดต่อไว้ตรงกดเข้าไปว่าเพิ่มเติมนะจ๊ะ เอาเป็นว่าขอบคุณหลาย ๆ กับทุกคนที่เบิ่งจนว่าจบแล้วก็คอมเมนต์นะคะ แม่หมอก็จะอ่านคอมเมนต์แล้วให้กำลังใจทุกคนเลยนะจ๊ะชอบอ่านคอมเมนต์เพราะทำให้รู้ว่าผู้ใดเป็นยังไง เอาเป็นว่าก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้เงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีกเงินล้นทับค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้คือความรักดีไล่ล่าทุกคนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า